สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเก๋ก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยการพับกระดาษมาสอนเด็กๆกันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆพับนี่เลยค่ะ เจ้าจรวดตัวน้อยของคุณครู ไหนเด็กๆคนไหนอยากพับกระดาษเหมือนของคุณครูบ้างคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับจรวดกันเลยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีนี่เลยค่ะ เจ้ากระดาษ A4 จะเป็นกระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะ เด็กๆเห็นขอบกระดาษด้านบนไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับด้านล่างขึ้นไปชนกับด้านบนนะคะ เมื่อพับได้แล้วเราก็จะทำการกรีดให้เรียบเลยค่ะ เมื่อเปิดออกมาเด็กๆก็จะเห็นเส้นรอยพับอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะเริ่มพับจากมุมซ้ายเข้ามาด้านในและมุมขวาเข้ามาด้านใน ด้านบนก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เป็นแหลมๆ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เมื่อกะได้เสมอกันแล้วเราก็รีดด้านข้างให้เรียบเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพับจากมุมข้างบนลงมาด้านล่างค่ะ พับลงมากึ่งหนึ่งไม่ถึงปลายกระดาษด้านล่างนะคะ เว้นปลายกระดาษด้านล่างไว้ประมาณ 2 เซน ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยดูได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับเป็นยอดแหลมเหมือนเดิม เหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลย เมื่อได้เป็นยอดแหลมแล้ว เราก็ใช้มือรีดกระดาษให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆเห็นมุมสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างไหมคะ มุมเล็กๆเราพับขึ้นมาเลยค่ะ พอพับเสร็จแล้วเด็กๆก็พลิกกลับด้านเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำปีกเครื่องบินกันค่ะ เริ่มพับจากด้านบนลงมาด้านล่าง กึ่งกลางจะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มพับจากขอบข้างบนลงมาข้างล่างครึ่งหนึ่งนะคะ ยังคงมุมไว้เหมือนเดิม เมื่อเป็นมุมได้ที่แล้วเราก็ใช้มือรีดเลยค่ะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะ พับจากเส้นข้างบนลงมาข้างล่างครึ่งหนึ่ง เมื่อได้ที่แล้วก็ใช้มือรีดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กางมันออกมากลายเป็นจรวดลำน้อย แล้วเด็กๆอย่าลืมวาดตกแต่งด้านบนให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูชมกันด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปVDOตอนเด็กๆกำลังเล่นจรวดน้อยของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูดูกันบ้างนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย